เรื่องราวนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะน่าสะพรึงและก็ขนลุกนะครับ ลองคิดกลับกันว่าถ้าเป็นคุณนะครับ นั่งอยู่ภายในบ้านนั่งอยู่ในสวนในบ้านของเราเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามันมีน้ำปริศนาครับ และวัตถุ ปริศนานะครับที่เป็นน้ำเป็นของเหลวนะครับ หล่นลงมาจากฟ้าครับ ไม่ใช่ฝนครับ แต่เป็นของเสียครับที่อยู่บนเครื่องบินนะครับ คืออุจจาระปัสสาวะนั่นเองครับ คำถามคือร่วงหล่นลงมาได้ยังไงเนี่ยนะครับ เนี่ยครับมันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอังกฤษเนี่ยนะครับ เผยแพร่ออกมานะครับ เป็นประสบการณ์ชายบนเกาะอังกฤษ นะครับ เรียกว่าเป็นฝันร้ายที่สุดในชีวิตของเขาเลยนะครับ อยู่ดีๆเนี่ยต้องพบกับของเหลวปริศนาที่ร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้านะครับ สาดกระเซ็นไปทั่วสวนของเขาและเขาก็นั่งอยู่ในสวนเนี่ยเขาเองก็โดนไปด้วยนะครับ ทั้งในร่มในสวนแม้กระทั่งตัวเขาเนี่ยก็โดน เต็มไปด้วยของเหลวเหล่านั้นครับ หลังจากที่เขาได้กลิ่นเนี่ยก็ยิ่งช็อกยิ่งตกใจครับ เพราะว่ากลิ่นมันไม่พึงประสงค์นะครับ คือมันเป็นของเสียครับ ไม่พึงประสงค์จริงๆ ตามรายงานเนี่ยระบุว่าของเหลวปริศนาที่เขาโดนเนี่ยครับ ที่ผู้เคราะห์ร้ายคนนี้เนี่ยโดนเนี่ย คือของเสียในห้องน้ำบนเครื่องบินครับ หรืออุจจาระปัสสาวะนั่นเอง ซึ่งตอนเกิดเหตุเนี่ยมีเครื่องบินลำหนึ่งบินผ่านบ้านเขาครับ และปล่อยของเสียเหล่านี้ลงมาทิ้งพอดีครับ บ้านเขาก็เป็นบ้านที่โชคร้ายครับ โดนของเหลวจากเครื่องบินลำนี้เนี่ยเต็มๆ จนทำให้เลอะไปทั้งสวนและตัวเขาเนี่ยเหม็นไปด้วยของเสียนะครับ เปื้อน จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เป็นเรื่องราวใหญ่โตครับ มีการไปถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันในที่ประชุมสภาท้องถิ่นเลยนะครับ ในการประชุมสมาชิกสภาท้องถิ่นของเขตวินเซอร์และ เมเดนเฮดในพื้นที่ของบาร์กเซอร์ทางตะวันออกเฉียงใต้ของอังกฤษนะครับ มีการจัดการประชุมหารือถึงเหตุการณ์สุดสะพรึงที่เกิดขึ้นครั้งนี้ครับ โดยคาเรนดาวีหนึ่งในสมาชิกสภายอมรับว่าเธอรู้สึกตกใจมากเมื่อได้ทราบเรื่องร้องเรียนที่เกิดขึ้นมานะครับ โดยผู้เคราะห์ร้ายเล่าครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาใจกลางเขตวินเซอร์ ซึ่งคาเรนดาวีเนี่ยกล่าวในที่ประชุมว่าเธอได้รับการติดต่อจากผู้เสียหายในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะครับ และเธอก็ทราบครับว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้งในทุกๆปีครับ ทว่าที่ผ่านมามักจะเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับสิ่ง สิ่งปฏิกูลที่เป็นน้ำแข็งครับตกลงมาจากเครื่องบิน แต่ปรากฏว่าครั้งนี้สิ่งปฏิกูลเหล่านั้นไม่ได้อยู่ในสภาพแช่แข็งครับ ทำให้สวนของผู้เคราะห์ร้าย ตัวของผู้เคราะห์ร้ายแล้วก็สวนเนี่ยนะครับ สาดกระเซ็นไปด้วยของเสียในลักษณะที่เรียกได้ว่าไม่น่าพึงพอใจอย่างมาก โดยมีการระบุเพิ่มเติมครับว่าตอนนั้นผู้เคราะห์ร้ายเนี่ยอยู่ในสวนครับ มันจึงเป็นประสบการณ์ที่เลวร้าย น่าสะพรึงกลัวมากจริงๆ หวังว่าจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้กับประชาชนของเราเนี่ยครับ คุณคาเรนดาวีเนี่ยหนึ่งในสมาชิกสภาท้องถิ่นเนี่ยกล่าวนะครับ ซึ่งมีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมว่าปกติห้องน้ำบนเครื่องบินมักจะมีการเก็บสิ่งปฏิกูลไว้ในถังพิเศษครับ จะมีการนำไปถ่ายทิ้งเมื่อเครื่องบินเนี่ยลงจอดนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยจะถูกก็ถูกหนึ่งในสมาชิกสภาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นได้หนึ่งในพันล้านเลยครับ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นเพราะสาเหตุอากาศที่มีสภาพอุ่นขึ้นนะครับ ทำให้สิ่งปฏิกูลเนี่ยควรที่จะถูกแช่แข็งกลับกลายเป็นของเหลวนะครับ ขณะเดียวกันเจฟแฟกตันสมาชิกสภาซึ่งทำงานอยู่ที่สนามบินราวกว่า สี่สิบ ปีนะครับ ชี้ว่าเหตุการณ์ในลักษณะนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ยากมากครับในอดีตเนี่ยเคยมีปัญหาน้ำแข็งสีฟ้าตกลงมาเช่นกันซึ่งก็เป็นของเสียจากมนุษย์และยาฆ่าเชื้อที่ถูกแช่แข็งนะครับสืบเนื่องจากปัญหาห้องน้ำรั่วครับแต่สมัยใหม่ยุคปัจจุบันนี้เนี่ยเครื่องบินเนี่ยมีการใช้ห้องน้ำแบบสุญญากาศมีความปลอดภัยมากขึ้นเมื่อมีความดันต่ำกว่า หกพัน ฟุตหรือ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า เมตรเนี่ยก็อาจจะมีบางอย่างที่สามารถออกมาจากช่องระบายอากาศนะครับในระดับความสูงต่ำก็เป็นได้นอกจากนี้เนี่ยคุณคาเรนยังระบุว่าทางผู้เสียหายเนี่ยติดต่อไปที่สายการบินดังกล่าวแล้วนะครับที่บินผ่านบ้านเนี่ยแต่ทางสายการบินปฏิเสธครับว่าเครื่องบินไม่ได้ผ่านพื้นที่ดังกล่าวเลย ในที่สุดผู้เสียหายก็ใช้แอปติดตามเส้นทางการบินระบุเครื่องบินที่เป็นต้นเหตุได้ครับจนทางสายการบินเนี่ยต้องยอมรับในที่สุดนี่นะครับโอ้โหถ้าเป็นเราก็สุดสะพรึงนะครับบนฟ้า ปล่อยของเสียลงมาแบบนี้โอ้โหนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวในต่างประเทศที่เกิดขึ้นครับข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ